ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <laughs> เอาตามคำ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เอาตามคำแนะนำของ FC เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าให้มาจอบเบิ่งอีก มันสิเกิดบ่ว่าซั่นเห็ดปวกตาบ ซึ่งบ่าวมีได้ไปเบิ่งอยู่โพนนั่นแล้ว บ่เกิดเลยจักดอกพี่น้องผม บาดนี้ก็เลยสิเบิ่งขี้เก่าที่เฮาได้เก็บไป มันสิมี มันสิยังบ่ เห็ดปวกแดงเฮา เป็นเห็ดปวกแดง คันมีก็ต้องเห็น ถ้าบ่มีก็สิบ่เห็นท่อนล่ะพี่น้อง เอ้า อันนี้คือการเก็บขี้เก่าเด้อ ตามคำแนะนำของ FC เฮาเด้อพี่น้องเด้อ ขอมาก็เฮ็ดให้ แต่โตบ่าวมีนี่คิดว่าสิบ่ได้อีหยังดอก เพราะว่าก็เก็บไปแล้วมื้อวาน ดอกน้อยดอกแน่ บ่าวมีเอาเบิด โอ้ย พี่น้องผม โอ้ย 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 เหยียบพี่น้อง นี่แหละเห็นบ่มื้อวาน เหยียบ พุ้นน่ะ สามสี่ดอก ป๊าด นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหยียบคักเหยียบแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่เสียดายแท้ คุณพ่อ คุณพ่อ เอาอยู่ดอกพี่น้อง เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาบ่ได้ดอก ขาก็เอา โอ้ย ก็บ่ฮู้ ก็นี่แหละคำว่าดอกน้อย คันบ่าวมีสิบ่เอา เพิ่นจ่มให้บ่าวมีได้พี่น้องก็ได้ คือบ่เอาเพิ่นว่าเด้ ขา ปลายดอกกะถิ่ม ตาย มันสิเกิดอยู่แถวนี้อยู่บ่วะ มันก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ของมันอยู่ใต้ดินเว้ย แถวนี้ก็ได้ อุ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่แหละ เฮาเอาบ่เบิด เฮาเอาบ่ทัน เห็นบ่พี่น้องผม ลี้อยู่นี่เด้นี่ ลี้อยู่นี่ แต่ว่าบ่รอด บอกแล้ว โอ้ การมาเก็บขี้เก่านี่ได้ผลดีอีหลีตัวนี้เนาะ การมาเก็บขี้เก่านี่ได้ผลพี่น้องผม ได้ผล ขอบคุณนะครับเด้อที่แนะนำมา คันซั่นบ่าวมีบ่มาเด้นี่ คันซั่นบ่าวมีบ่มาเด็ดขาด นี่ โอ้ย พี่น้องผม <laughs> อ้าเอ้ย เกิดนำก้นอีหลีพี่น้อง เกิดนำก้นอีหลี ได้น้อยได้หลายบ่สนใจ แต่ว่าบ่าวมีคิดว่าเห็ดปวกแนวนี้คันเก็บแล้วมันสิดับไปเลย บ่แม่นพี่น้อง นี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องผม เกิดนำก้น เกิดนำก้น เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ โอ้โห โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอา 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 เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกแดงพี่น้อง เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกแดง ดอกงามๆ พี่น้องผม ดอกงามๆ พี่น้องผม จัดไป พู้นน่ะ รถก็ได้ เที่ยวมา โอ้ย บ่าวมีบ่ฮู้ บ่าวมีบ่ฮู้พี่น้อง พลาดหลายงานแล้วคันว่าจั่งซี้ นี่ดอกนี่งามๆ เลยพี่น้องผม ดอกนี่งามๆ เลย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็ดอกคือกัน เดี๋ยว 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 สิเป็นดอกใด สิเป็นดอกใด ขามันอยู่ไส เก็บขี้เก่าติ ได้ป่นแน่นอนพี่น้อง คันแนวนี้คือได้ป่นแน่นอน โอ้ย ส่องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน บ่บอกจั่งซี้มันสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลงเบิ่งนำเฮาท่อนตัว คันเฮาบ่บอกจั่งซี้ โอ้ย นี่อีก นี่อีกพี่น้อง บ่าวมีพลาดหลายอยู่เด้พี่น้อง เมื่อวานนี่ นี่ นี่พี่น้องผมนี่ นี่ พลาดหลายอยู่เมื่อวาน โอ้ย ขาด โอ้ แสดงว่าเหยียบถิ่มหลายอยู่ดิ แม่นบ่พี่น้องผม ความบ่รอบคอบของบ่าวมี เข้าใจแล้วบาดนี้ มันแต่ว่าสิไปพิถีพิถาหันบ่ได้เด้ นี่หนทางนี่ เอ้า บ่าวมีบอกตรงๆ นี่หนทาง นี่ก็หนทางเข้าไปนาเพิ่น นี่ก็หนทาง ทางแล่นเที่ยวบ้านเที่ยวนาเพิ่น ทางนี้ก็หนทาง สิให้ไปเยี่ยมชาย เออระเหยอยู่นี่ เรียบร้อยพี่น้องผม บ่ได้เลีย แต่ว่ามื้อวานบ่าวมีอยากจ่งไว้ อยากจ่งไว้ แล้วพี่น้องเฮาเพิ่นบอกว่าเอาซะ เอาโลดเพิ่นว่า ก็เลยจำเป็นต้องเอาเด้ ตามหลักคันบ่าวมีมาเอาช่วงบ่ายมื้อวานได้เบิดคู่ดอก โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งนี่ นั่น โอ้ เป็นแนวนี้บ่พี่น้อง เห็ดเนี่ย นี่พี่น้องผม เสียมจิ้ม คาฮากไม้หลายพี่น้อง คาฮากไม้หลาย อุตส่าห์สิพาพี่พาน้องไปเอาไก่มานึ่งจักโตอยู่ ก็คือสิไปยากแล้วล่ะ คาเห็ด คาเห็ด คาหาว ใจเย็นๆติ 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 โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง มันถืกเขี้ยไม้เขี้ยอะไรพี่น้อง มันก็ต้องทำใจล่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านนอกพี่น้อง ไปเบิ่งโพนนั่นบาดนี้ โอ้ย พี่น้องผม อ้าย ยังพี่น้อง ยัง สบาย แต่ว่าเนี่ยต้นหนามนี่มันเป็นอุปสรรค นี่ต้นหนามเนี่ย เมื่อวานบ่าวมีบูมาเกินว่า นี่ มันเป็นหนาม มันเข้ายาก เทิงบาดเทิงใดมื้อวานนี่ เป็นการเอาเห็ดที่ทรมานเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวาน นี่พี่น้องผม นี่ ไผสิไปเหลียวเห็นเนาะ ว่ามันสิขึ้นจังซี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ดอกมัน ขาอยู่ไส ออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย เกินเท่าดอกนี่ โอ้ย ได้การพี่น้อง ลงไป มีอีกบ่ โอ้ มันเกิดนำก้นเนาะ โพน มันเป็นโพนใหม่ อุ้ย อุ้ย นี่ก็แม่นพี่น้องผม แม่น ยี่ฮ่าฮ่า เห็นบ่พี่น้องผม เห็นเห็ดบ่ เห็นเห็ดบ่พี่น้องผม เห็นเห็ดบ่น่ะ นี่เห็ด โอ้ย น้ำ อุ้ย สามสี่ห้าดอกเกิดใหม่ อุ้ย หก เจ็ด แปด เอ๊ะ โอ้ย เอายากพี่น้อง น้ำ เอาจังใดดีอะ เนี่ย แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลยพี่น้อง แม่นเบิดเลยพี่น้องผม เดี๋ยว จากป่นแล้ว สิได้แกงพี่น้องผม สิบ่เกิดมาแถวนี้บ่ น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่ง มา บ่พูดพร่ำทำเพลงเอาก่อน แต่ว่าเสียมมันสักลงบ่ได้ ประเด็นสำคัญคือมันหนามพี่น้อง มันหนาม โอ้ย ตาย เอาใจซอยเด้อพี่น้องเด้อ บู๊ย แม่นเบิดเลยพี่น้อง แล้วมันอยู่ใต้ไม้แนวนี้ แม่นเบิดเลย คือกรณีแบบนี้นี่ เอายากพี่น้อง ขาเขือก็อาจสิบ่ได้ นั่น บ่าวมีว่าแล้วพัง มันอยู่ใต้หนาม มันอยู่ใต้หนามพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ เด้อ พุ้นน่ะ นี่หนามนี่ แทงมือเฮาคือหยังนี่ตัว นี่แหละประเด็นที่มันเอายากบาดนี้ ซุ่มนี่พี่น้องนี่ ซุ่มนี่เอายากนี่ มันสักลัดน่ะนะ โอ้ย ห่วย เอาบ่ได้ก็บ่เอาดีล่ะ ดอกนี้เอาบ่ได้เลยพี่น้อง ดอกนี้เอาบ่ได้เลย ดอกนี้เอาบ่ได้เลย ได้แต่ไอ้นี่ เอายากนี่ ใส่อยู่นี่ อีหยังพี่น้อง อีหยัง อีหยัง อีหยังพี่น้อง อุ๊ย แล่นไปเลย โอ้ แล่นไปบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย เกิดแต่มื้อวานนี้
โอ้ ได้บ่
บ่ได้
ไปแข่งคู่กันดอก ก็ตาดีแท้
เนี่ย
โอ้
บ่ได้ บ่
อีหยังล่ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดอีหยังนั่นน่ะ
นี่นะ เอ๊ะ
กินได้บ่ล่ะ
นี่นะ เห็ดปวกฟานเขาเอิ้น
โอ้
เห็ดปวกฟาน เอา
ทางไม่
บ่ครับ ครับ นี่พี่น้อง กลางทาง ปกติขี่รถเพิ่นก็ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮายังเบิ่งเพิ่นก็ต้องเบิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไผดีไผได้ มันหนามมันเป็นอุปสรรค ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กล้าเข้า แต่ว่าบ่าวมีบ่ย้านนะ เลี้ยงของเลี้ยง บ่าวมีเลยได้ซื่อๆ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังพี่น้องนี่ นั่นพี่น้อง แวบแวบ ได้บ่เย็น เอ้า เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่าวมีว่ามันสิเกิดอีกอยู่บ่ พี่น้องว่ามันสิเกิดอีกบ่ เกิดอีกบ่ เกิดอีก คอมเมนต์บอกบ่าวมีเข้ามาได้เด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไปบ่าวมี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บได้นำกันแล้ว เห็นคู่ดอกแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับ เขาเอิ้นว่าซ้ำขี้เก่า รับรองดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน ต่อไปนี้ล่าเห็ดพี่น้องผม ผู้อื่นได้เป็นหยังบ่าวมีสิบ่ได้ อาจสิพื้นที่บ่เหมาะ บ่หลาย คือจั่งหม่องอื่น คือจั่งเจ้าอื่น แต่ว่าเฮาก็พอได้ชมได้เชียร์กันพี่น้องผม นี่ละที่มันสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตะเว็นขึ้น หายิงไก่จักตัวกัน